อยากมีเงินใช้สบายๆในขณะที่ยังมีหนี้สินฟังคลิปนี้ให้ดีค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าใครยังมีภาระเรื่องการเงินหรือว่าจะต้องใช้หนี้บัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่คุณฟังคลิปนี้ให้ดีนะ ครูจะมาแบ่งปัน เนื่องจากครูเนี่ยเคยเป็นหนี้อยู่แปดล้าน ตอนนี้ครูก็ใช้ไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูมาแบ่งปันจากสิ่งที่ครูทำมาแล้วสำคัญมากเลย คุณต้องฉลาดใช้หนี้ หนังสือเล่มนี้อยู่ในตะกร้าเซตนี้คุณต้องเอาไปนะคะ ของสำนักพิมพ์โฮมเพียง เล่มนี้ดีมากเลย และคุณสามารถที่มีเงินใช้เท่าไหร่ก็ได้ แม้ว่าคุณยังเป็นหนี้อยู่ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนของบทที่หนึ่งและบทที่สอง วันนี้ถ้าคุณมีหนี้สินหรือว่าคุณมีภาระเรื่องการเงิน ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องทำงานเพื่อใช้หนี้อย่างเดียว ใครที่ตั้งคติว่าเฮ้ยฉันทำงานเพื่อใช้หนี้ทำงานเพื่อใช้หนี้คุณหนี้ไม่หมดลองสังเกตดูตัวเองดีๆดังนั้นมาเอาสี่วิธีนี้ไปค่ะ ข้อที่หนึ่งเลย คุณต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้คุณมีภาระที่จะต้องใช้ การยอมรับเนี่ยคุณต้องรู้นะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ยอมรับ เราก็จะใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายอ่ะลองคิดดูสิ ถ้าเรายอมรับว่าเรามีภาระที่ต้องใช้คืน คุณจะมีสติในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นถูกไหม อันดับแรกเลย ถ้าคุณไม่มีสติในการใช้เงินคุณจะซื้อของบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็นด้วยซ้ำ บางทีไปดูที่บ้านมันมีอยู่แล้ว ใครเคยเป็นแบบนั้นบ้าง แล้วสำคัญนะคะ เมื่อเรายอมรับเสร็จแล้วเขียนมันออกมาค่ะว่าเรามีภาระเท่าไหร่ ข้อที่สองค่ะ คุณต้องเขียนสมการของคุณขึ้นมา x เท่ากับรายได้ที่เข้ามา ตอนนี้รายได้ที่เข้ามาเท่าไหร่ y คือภาระที่คุณต้องจ่ายหรือภาระหนี้สินของคุณ ของครูตอนนั้นนะคะที่ครูเป็นเนี่ย X ของครูคือรายได้จากการทำพวงมาลัยรายได้จากการขาย น้ำสลัดหรือหรือว่าแซนด์วิช เป็นรายได้เป็นรายหลักร้อยแต่ครูมีภาระหนี้สินแปดล้าน มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าทำให้ตายหนี้ก็ไม่หมด ครูเลยต้องมาทำข้อที่สามข้อที่สามคือคุณจะต้องมาดูแล้วเฮ้ยเราคิดแต่เรื่องว่าจะหาเงินใช้หนี้อะไรก็แล้วแต่ได้หมดเงินตรงไหนมาเข้ามาฉันเอาหมดเลยแต่คุณรู้เปล่าคุณมีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมคุณมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงคุณมีแรงแรงเดียวแล้วคุณคิดว่ารายได้เข้ามาหลักร้อยหลักพันมันสามารถใช้หนี้หลักล้านได้ปะล่ะมันก็ไม่ได้คุณต้องหาเงินเท่าไหร่ถึงจะใช้หนี้หมดและคุณทำทำทำใช้แค่ดอกหมดเลยถูกไหมคะครูเลยต้องทำใหม่คิดใหม่ค่ะคือ X คุณต้องเปลี่ยนไปคุณต้องหา เส้นทางของการเงินใหม่ Y คุณเท่าเดิมแต่เส้นทางการเงินของคุณต้องเส้นใหม่คือครูต้องเริ่มเข้ามาทำออนไลน์มากขึ้นแทนที่จะทำแค่สูตรสลัดก็มาทำโดยการเรียนรู้มากขึ้นเพื่อทำคอร์สออนไลน์นี่คือ X ตัวใหม่ของครูค่ะข้อที่สี่ค่ะ ครูจะต้องเขียนรายได้ทุกวัน เขียน to do list ทุกวันว่าวันนี้ฉันต้องทำงานอะไร ที่จะไปให้ถึงเป้าหมายของฉันคือมีรายได้ปีละล้าน ดังนั้นครูต้องคุณจะต้องมาเขียน to do list ทุกวันว่างานอะไรทำให้คุณไปถึงเป้าหมายของคุณ นี่คือข้อสำคัญมากๆ ถ้าใครอยากได้วิรายละเอียดเล็กๆ พร้อมเวิร์กช็อปนะคะ อยู่ในหนังสือเล่มนี้ จิ้มในตะกร้าได้เลย